สวัสดีค่ะ ไม่ได้มาอัปเดตคลิปแบบวิดีโอ นาน นานปะ เออ นานเหมือนกัน ก็ วันนี้หน้าเต็มนิดนึงเนาะ แต่งหน้าเยอะหน่อย เอ่อ วันนี้ไปทำอะไร วันนี้ได้ลองเครื่องสำอางเยอะเลย หลายแบรนด์ทีเดียว วันนี้ไป Red Earth ค่ะ Red Earth อ่า เชิญให้ไปลองคอลเลกชันใหม่ของเขานะคะ ก็เลยได้เซตใหญ่กลับมา แล้วก็ ไปนี่มาอีกแบรนด์หนึ่ง หน้า แบรนด์โปรดของเรานะคะ ก็วันนี้เจ้าของแบรนด์นะคะ คุณฟองซัวนาสนะคะ มาที่เคาน์เตอร์คือบินมาจากอเมริกาเลย แล้วก็ได้รับเชิญให้ไป เดี๋ยวเราค่อยมาเห่อกันอีกที เดี๋ยวจะไปแปะไว้ที่แฟนเพจก่อน สำหรับวันนี้ที่จะมาอัปเดตนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ห่างหายไปหลายเดือนนั่นคือการเปิดกล่อง Beauty Box นั่นเองนะคะ ที่เราไปแปะไว้ในแฟนเพจก็จะเห็นมีหลายแบรนด์มากๆเลยตอนนี้นะคะ Beauty Box ในเมืองไทยเนี่ย ก็ส่งมาให้เราเปิดหลายกล่องหลายเดือนแล้วแต่เราไม่ได้อัปเดตเลยนะคะ เพราะช่วงก่อนยุ่งๆ อืม แต่วันนี้หยิบมาสักแบรนด์หนึ่งก่อน แบรนด์นี้เลย Vanitytrove นะคะ Beautiful Surprise ดับเบิลยู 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 ดอท vanitytrove ดอท คอม เห็นไหมเอ่ย วันนี้พี่ใช้กล้องไอ้เนี่ย กล้องใน MacBook อืม แสงมันก็อาจจะเพี้ยนเพี้ยนนิดนึง เพราะว่ามันดึกแล้วตอนนี้ตีอะไรไม่รู้หรอก มานั่งอัปเดตอยู่หน้าก็ยังไม่ได้ล้าง โอเค อ่ะ เข้าเรื่อง Vanitytrove นะคะ บริษัทแม่เขาอยู่ที่สิงคโปร์นะ ของแบรนด์นี้นะคะ ก็จะ ลงทะเบียนเหมือนกันเลย เหมือน เหมือนกันทุกยี่ห้อเลย Beauty Box นะคะ ก็คือเข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ แล้วก็กรอกชื่อที่อยู่นู่นนี่นั่น ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็จะได้เป็นกล่องนี้มาถึงบ้าน แต่ตัวนี้นะ ด้วยความที่เขาเป็นบริษัทแม่อยู่ที่สิงคโปร์ กล่องที่จะมาในเมืองไทยมันจะมีจำกัดมาก ซึ่งเปิดตัวในเมืองไทยเดือน กล่องแรกเป็นเดือนกันยายน กันยาตุลาพฤศจิกา เพราะฉะนั้นตอนนี้สามเดือนแล้วนะคะ เราก็เลย จะเปิดวันนี้สามกล่อง สามกล่องเลย ของ Vanitytrove นะคะ เขาจะส่งมาเป็น Express แบบนี้ อืม ของบริษัท Curry Express นะคะ ปะ จะไม่ได้ส่งเป็น อี เอ็ม เอส หรือ อืม เมลไปรษณีย์นะคะ ก็จะมาแบบนี้ก่อนที่เขาจะส่งเขาโทรมาก่อนว่าอยู่บ้านไหมครับ อะไรเงี้ยจะเอาของมาส่งนะคะ ดูแพ็กเกจของเขาก่อนนะคะ ก็จะเป็นกล่องแบบเนี้ย เป็นลิ้นชักนะคะ สีขาว แดงออกชมพู แต่ว่าในกล้องมันแบบทำไมชมพูแปดแหลนขนาดนั้น ไม่ใช่นะ นี่นี่เออเออนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยสีประมาณนี้ เออ อ่ะอ่ะ เห็นว่า <laughs> โอเค สีมันอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นลิ้นชักดึงอย่างนี้นะจ๊ะ มาก็จะมีริบบิ้นผูกแบบนี้ เปิดมาก็จะมีเป็นกระดาษฝอยๆแบบนี้กันแตก อันนี้กล่องแรกเลยนะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวมานับกัน หรือว่าเปิดก่อน เปิดไปเลยดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวค่อยนับทีหลัง แกจะเอายังไงเนี่ย <laughs> วุ่นวายกับตัวเองเหลือเกิน โอเค เรามาดู voucher ก่อนนะคะ <laughs> หมดเขตไปแล้วมั้งเนี่ย เอ่อ เป็นของ clarins อ่า อะไรวะ Number one Contouring Serum เป็นเซรั่มนะจ๊ะ อ่า เป็นปรับรูปหน้าให้เรียวสวยนะคะ มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใช้ได้ถึง สามสิบ กันยา หมดเขตแล้วจ้า <laughs> แล้วก็เจอลีกนะคะ เป็นอะไรวะ เฮ้ย อันนี้ สามสิบ พอยอยังได้อยู่ อืม ทรีทเมนต์ปฏิบัติผิวนะคะ มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็เจอลีกเหมือนกัน คูปองเงินสด ห้าร้อย บาท ว้าว ถึง สามสิบ พอยอ อ่ะ ยังได้อยู่ ที่เซ็นทรัลชิดลมเท่านั้น แล้วก็ pupa นะคะ Complete Makeover Voucher นะคะ แต่งหน้าเต็มรูปแบบหนึ่งครั้ง เย้ หนึ่งพัน บาท หมดเขตแล้วจ้า <laughs> อ่ะ มาดูของในกล่องเลยนะคะ voucher หมดแล้ว เนี่ยหอมมาก เปิดกล่องมาก็คือฟุ้งเลยอะ เป็นสบู่กุหลาบ เวร่าขอแนะนำสบู่ก้อนอาบน้ำแกะสลักทรงกุหลาบ ทำจากกลีเซอรีนและน้ำผึ้งแท้จากธรรมชาติ ต่อมา pupa นะคะ เป็นลิปสติกแท่งจ้อย เดี๋ยวดูว่าเราได้สีอะไร โหย แดงแบบ หืม เปรี้ยวปิด เปรี้ยวปิด ไงล่ะ ไงล่ะ เห็นมา แดงว่า แล้วก็เป็น clarins ค่ะ ชับนะคะ เป็น Eye Lift กับ Facial Lift ตัวนี้เป็น Eye Lift อ่า ยกกระชับดวงตานะคะ แล้วก็เป็น Facial Lift ยกกระชับใบหน้า อันแค่นี้จะยกได้กี่วัน เดี๋ยวลองใช้ก่อน เดี๋ยวมาบอก lancome เป็นมาสคาร่า แต่ถึงเป็นขนาดทดลองนะคะ แปรงเขาก็ไม่ได้ทดลองด้วยนะ คือแปรงก็จะใหญ่ ใหญ่ที่จะแบบเข้ารูปตาเราได้พอดีนะ กระตุ้นการเติบโตใหม่ของขนตา หัวแปรงไฮเทคที่ช่วยให้ปัดขนตาได้โค้งงอนเป็นพิเศษ ต้องมีมือ เออ นั่นแหละ พายโยจัวกับพายโยนุย ก็คือ นุยเนี่ยตอนคืน night day and night อันน้อยมาให้นะจ๊ะ สองอัน เป็นครีมบำรุง แล้วก็ Use Code มาอีกแล้ว ตัวนี้เคยลองใช้ตอนได้จากกล่องอ่า Coco Box ชอบแล้วเราก็ได้จาก L'oreal มาด้วย แล้วเราส่งมาให้นะคะ เป็นไซส์ขนาดจริงเลย โอเคนะตัว โอ พี ไอ สีดำ ยาทาเล็บ โอ พี ไอ ดังมากนะคะ ดังมากมาก ใครที่อ่าเป็นสาวก โอ พี ไอ จะรู้นะ ตัวตัวนี้มาได้มาเป็นขนาดทดลองนะคะ แต่เป็นสีดำ อืม ไม่ค่อยทาเล็บสีดำเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร เอาไว้เผื่อฮาโลวีน ปีหน้า อ๋อ รู้แล้ว สงสัยเขาส่งมาให้แบบฮาโลวีนแน่เลยอะอีนี่เปิดกล่องช้าเอง เออ สมน้ำหน้า อ่ะ มาดู voucher ก่อนนะคะ มาสี่ใบเหมือนกันได้ตั้งสี่ใบเนี่ย อันแรกนะคะเป็น Laura Mercier บริการแต่งหน้าฟรีหนึ่งครั้ง ต้องโทรนัดก่อนนะจ๊ะ ซึ่งสาขาก็จะเป็นกรุงเทพหมดเลยค่ะ ซื้อน้ำหอม Calvin Klein ใดก็ได้ครบ หกพัน แถมฟรีกระเป๋าเดินทาง โอเค อันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลา สวัสดีจ้ะ หมดเขต อ่า ต่อไป Herb ใช่ป่ะ Herb Herb สักอย่าง Free Eastern Treat Aromatic Hand Cream อันนี้ได้ Hand Cream ฟรีนะจ๊ะ สามสิบเอ็ด ตุลาคม <laughs> ปวดใจ เฮ้ย อันนี้ยังทัน สามสิบ November นะคะ เป็น pupa Complete Makeup เฮ้ย เราได้คูปองแต่งหน้าจาก pupa สองใบละ เมื่อกี้กล่องเมื่อกี้ก็ได้ ใช่ไหม ใช่ไหม อ่า เป็นสี่อันนะคะ แล้วก็ของข้างในได้เซรั่มจากมูลัสมาสองตัว อันนี้เป็น Radiance อันนี้เป็นผิวกระจ่างใส อันนี้เป็นลดริ้วรอยนะจ๊ะของมูลัส อันเล็กจ้อยน่ารัก ขนาดพกพาสำหรับติดกระเป๋า อืม แต่งหน้าในรถอะไรประมาณเนี้ย Eternity Aqua ไอตัวนี้แหละที่ได้ voucher มาเมื่อกี้นะคะ ของ Calvin Klein หอมดีนะ ต่อไปมาสองชิ้นเลย อันนี้เป็นแบรนด์โปรดของเราอีกแบรนด์นึงนะคะ Laura Mercier หรือใครจะ Laura Mercier ก็ได้นะจ๊ะ ก็ <coughs> เป็น Foundation Primer เป็น Primer แล้วก็ Tinted Moisturizer เอส พี เอฟ ยี่สิบ มันก็จะเบาๆอะค่ะ ถ้าเกิดใครใช้อยู่นะ คนที่ผิวหน้าดีอยู่แล้ว ใช้ตัว Tinted Moisturizer เนี่ย น่าจะแบบโชว์ผิวกิ้งมาก Brush อันนี้เป็นฟื้นฟูผิวรอบดวงตาให้กลับมาอ่อนเยาว์นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ นี่ Multiplay ของ pupa ค่ะ เป็นอายไลเนอร์ที่มันมีสองหัว อุ้ย เข้มชัดมาก แล้วก็ มีมาสคาร่าของ pupa เหมือนกัน ตัวนี้ช่วยให้ขนตาหนาเป็นแพและยาวดุจดังขนตาปลอมเพิ่มความหนา อันนี้เป็นของ erb นะคะ เป็นครีมบำรุงผิวมือ เป็น hand cream มะลิและครีมข้าว เป็นมะลิและครีมข้าวสะระแหน่ กลิ่นไทยแน่นอน โอเค สุดท้าย bath gel ค่ะ เป็น ครีม เป็นเจลอาบน้ำ อืม ของ Earth นะคะ ตัวนี้ขนาดจริงเขาอยู่ที่ ห้าร้อย กว่าบาทนะ อันนี้คือ สามสิบมิลลิลิตร โอเค เดือนตุลาจบไป หลับกันยัง เข้าสู่เดือน พฤศจิกา เดือนนี้นี่เอง ของเดือนนี้นะคะ ของ November จะเป็นสกินแคร์ของ clarins ล้วนล้วนล้วนเลย ว้าว ก็จะได้ voucher นะคะ จาก เนี่ย clarins นะคะ มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท มี สิบ ชิ้น แต่ว่าใน สิบ ชิ้นน่ะ อย่างอันเนี้ย Double Serum เนี่ย ที่เป็นลดริ้วรอยนะคะ ดูดิ ไม่ได้มาอันเดียวอะ่ะ อืม เจ็ด แต่ว่ามีเขามีแบ่งครึ่งด้วยนะ ก็ใช้ได้ประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ โอเค อันนี้เป็น cleanser นะคะ แล้วก็ day cream night cream อันนี้เป็น body lotion ตัวนี้เป็น tonic lotion ปรับสภาพผิวก่อน ตัวนี้เป็น shaping facial lift คือผิวหย่อนคล้อยจะได้รูปปรับรูปหน้านะคะ อันนี้มันเหมือนกับเดือนกันยาละ เป็น eye lift facial lift ตัวสุดท้ายแกะก่อน อันนี้เป็นน้ำหอมแหละ กลิ่นเขาแนว สดชื่น เทอราปี อะไรเงี้ย หอมดี หอมดี มาใหญ่กว่าปกติอะ กว่าแบบ กว่ากว่า กว่า เดี๋ยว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  เนี่ย อย่างเงี้ย สำหรับคนที่ถามมานะคะว่าเลือก Beauty Box ยี่ห้อไหนดี เลือกแบบไหนดีจะเหมาะกับเรา เราตอบแทนใครไม่ได้เลยนะ เพราะว่า ต้องเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอะ ถ้าคุณเป็นคนชอบลองอะไรใหม่ๆนะ ชอบทดสอบนู่นนิดนี่หน่อย ชอบลองแบรนด์ใหม่ๆ ขี้เกียจเข้าเคาน์เตอร์ เบื่อคุยกับ บี เอ อะไรเงี้ย Beauty Box จะตอบโจทย์นะคะ ที่จะแบบว่าได้เซอร์ไพรส์ได้เหมือนซื้อของขวัญให้ตัวเองทุกเดือนอะไรประมาณเนี้ย โอเค จบไปแล้ว จบไปแล้วสำหรับ Vanitytrove นะคะ ก็ คลิปยาวมากแหละ นานมากแหละ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีค่ะ